วันนี้นักเรียนม สาม ทับหนึ่ง ติดกิจกรรม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากลัวไม่ทันสอบ ครูจะต้องอัดคลิปไว้ให้พวกเราได้ดูได้ฟังต่อ คนที่เขามีความขยันเขาจะสนใจเนี่ย เขาจะได้คะแนนเก็บ ด้วยเนาะเพราะว่าเรา ได้ฟังครูต่อไปอีกวันนั้นครูพูดถึงข้อแปดเขียนถึงข้อแปดวันนี้จะเป็นข้อเก้าเนาะ ข้อเก้านะตั้งแต่ข้อเก้า เก้า สอง แปด สอง สิบหกประมาณสิบหกข้อนะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก วันนี้จะต้องอัดคลิปสิบหก อัดคลิปถึงข้อที่สิบหกเนาะ นักเรียนฟังครูข้อที่เก้าเนาะข้อที่เก้าครูจะพูดตั้งแต่ข้อเก้าจนถึงข้อเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองถึงข้อสิบสองส่วนข้อสิบสามนั้นจะให้นักเรียนเขียนสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สี่ข้อนี้ก็ให้เขียนเหมือนเดิม ประมาณบรรข้อละสองบรรทัดเนาะ วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องข้อเก้าครูจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องการ การตั้งใจความอ่าการการตั้งใจดีของอ่า ของนายคนหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเข้าพรรษาเนี่ย ถ้าเกิดเข้าพรรษาแล้วเขาจะตั้งประวารณาตัวเองว่าจะไม่ดื่มเหล้าจะไม่สูบบุหรี่ ไอ้นี้ก็เป็นอ่าเป็นเทศกาลที่เขาชอบ อ่าที่เขาชอบชอบทำอะไรนะครับเทศกาลที่เขาชอบพากันอ่าตั้งอกตั้งใจ พากันจะเลิกเหล้า เลิกเหล้าเข้าพรรษานะอันนี้เป็นเทศกาลเลิกเหล้าเข้าพรรษา ถ้าถึงเทศกาลเข้าพรรษานี้นักเรียนจะพากันเลิกเหล้าเข้าพรรษา เป็นเทศกาลเข้าพรรษาเนาะก็พากันตั้งปวารณาไว้ว่าเออจะไม่ดื่มเหล้าหรือว่าจะเลิกสูบบุหรี่อะไรตัวนี้สามารถปฏิบัติสามารถ อธิษฐานได้ว่าเราจะเลิกเหล้าเข้าพรรษาช่วงช่วงเข้าพรรษานี้ อันนี้ก็เป็นการตั้งใจอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น การทำความดีอย่างนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่สุดยอดเลย พอถึงเทศกาลวันสำคัญอย่างนี้ก็พากันตั้งใจอย่างนี้ก็ถือว่านักเรียนเก่งมากเนาะ อันนี้ต่อไปนักเรียนความดีคุณงามความดีคืออะไรคุณงามความดี คุณงามความดีของพระสงฆ์ ของพระสงฆ์เนี่ย คุณงามความดีของพระสงฆ์ เป็นข้อเป็นคุณงามความดีที่ ที่ดีที่สุด พระสงฆ์นี่เป็น เป็นคุณงามความดีที่ที่ดีที่สุดก็คือพระสงฆ์นี้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก เวลาชาวโลกหรือว่าชาวพุทธพากันทำบุญทำกุศลนี้จะเอาพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญ เนื้อนาบุญหมายถึงว่าเป็นเป็นผู้เอาบุญไปส่งให้ญาติโกโหติกาที่ล่วงลับไปแล้วให้ได้รับบุญได้รับกุศลเพราะฉะนั้นพระสงฆ์จึงเป็นเนื้อนาบุญของโลก พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกก็หมายถึงว่าเป็นเนื้อนาบุญคือเป็นผู้ที่เอาบุญเอากุศลหรือว่าเอาคุณงามความดีติดตัวให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าปู่ย่าตายายของเราได้รับบุญได้รับอานิสงส์จากการทำบุญทำกุศลของของใคร ของ ของญาติโกโหติกาที่ทำบุญอุทิศกุศลไปให้เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จึงเป็นเนื้อนาบุญ คือฝากบุญฝากกุศลให้พระสงฆ์นี้เอาไปส่งบุญส่งกุศลไปให้แก่ แก่ญาติโกโหติกาที่ล่วงลับไปแล้วเพราะฉะนั้นจึงได้ชื่อว่าพระสงฆ์นี้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ทีนี้ต่อไป วัตตะวัตตะแปลว่าธรรมที่ควรละวัตตะมีอยู่สามอย่างวัตตะวัตตะนี่วอแหวนมหานากาศตอประตักสองตัวมหานากสระอานี่อ่านว่าวัตตะ วัตตะนี้ก็คือธรรมะที่ควรวัตตะที่ วัตตะมีสามอย่าง เป็นธรรมะที่ควรละ สมุทัย คือปัญญาสามควร ควรเป็นธรรมะที่ควรเจริญ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าวัตตะสามเป็นธรรมะที่ควรละสมุทัยคือปัญญาสามเป็นธรรมะที่ควรเจริญ หมายถึงว่าสมุทัยหรือว่าปัญญาเนี่ยเป็นธรรมะที่ควรเจริญวัตตะแปลวัตตะนี่ควรละวัตตะนี่ควรละแต่สมุทัยหรือว่าปัญญาสามนี่เป็นธรรมะที่ควรเจริญเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาธรรมะเนี่ย เป็นธรรมะที่ควรเจริญก็คือวัตตะสามนี่เป็นควรวัตตะสามนี่ควรละส่วนสมุทัยหรือว่าปัญญาเนี่ยเป็นธรรมะที่ควรเจริญ อ่าเป็นธรรมะที่ควรเจริญ ต่อไป การที่ เข้าใจในชีวิตดีโดยมองเห็นว่าร่างกาย นี้มีความเปลี่ยนแปลงดำรงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้หมายถึงว่ารู้จักความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และไม่สามารถบังคับร่างกายเราได้ แสดงว่าเรามีธรรมะข้อใด แสดงว่าเรามีสามัญลักษณะ สามัญลักษณะคืออะไรเรารู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเรารู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาดีแล้วเราจะสามารถเข้าใจชีวิตร่างกายของเราย่อมเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาไม่มีความเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจเช่นผมงอกหรือว่าฟันร่วงฟันหัก หรือว่าเหนียวเหี่ยวหนังเหี่ยวอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นการ สามารถรู้ทันเหตุรู้ทันสภาพของร่างกายทันสภาพธรรมะของพระพุทธเจ้าคืออ่าไม่มีการคิดเสียใจว่าเออทำไมร่างกายเราไม่มีเหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นลักษณะของการรู้จักร่างกายมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดามีการเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นจึงเข้าในลักษณะของสามัญลักษณะ สามัญลักษณะก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา จะต้องประสบกับทุกคนเลยนะ สำหรับคลิปนี้ครูก็จะ ให้พวกเราฟังทั้งหมดข้อที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถึงข้อสิบสอง ก็คือครูพูดให้พวกเรารู้หัวข้อและให้เราสามารถฟังหลายๆรอบเหมือนฟังเพลงและนักเรียนสามารถตอบปัญหาได้เลยเนาะต่อไปข้อสิบสามครูจะ ส่งให้นักเรียนเขียนข้อสิบสามนี่ให้เขียนสองข้อสองบรรทัดนะข้อสิบสาม สอง สองบรรทัดข้อสิบสี่ สองบรรทัด ข้อสิบห้า สองบรรทัดข้อสิบหก สองบรรทัดครูส่งไปให้นักเรียนเขียน นะเขียนข้อละสองบรรทัดมีอยู่สี่ข้อปกติครูจะให้เขียน ข้อละสี่บรรทัดแต่นี้ในเมื่อพบกันครึ่งทางอย่างนี้ครูก็ให้เขียนข้อละสองบรรทัด เพราะว่าข้อ ข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดข้อสิบสองนี่ครูพูดให้เรียนฟังแล้วเพราะฉะนั้นข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย ครูให้นักเรียนเขียนนะเมื่อนักเรียนเขียนนักเรียนจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อสอบว่าเออเป็นอย่างนี้เป็นแนวทางอย่างนี้ นักเรียนก็จะสามารถ ตอนนี้นักเรียน ได้มีความรู้แล้วทั้งหมดสิบหกข้อด้วยกันเนาะ มีอยู่ในคลิปแล้วนะและอยู่ในในกลุ่มเรียบร้อยแล้วถึงข้อแปด วันนี้เราก็ได้ฟังข้อเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองและนักเรียนก็จะได้เขียนต่อไปอีกคือข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกข้อละ ข้อละสองบรรทัดเนาะเดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วเนาะครูกำลังเขียน จะส่งให้เราฟังในกลุ่มต่อเนาะ ส่งไปให้เราเขียนในกลุ่มนะสำหรับคลิปนี้ครูก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะให้นักเรียนฟังหลายๆรอบเนาะมันจะได้ตอบถูกเนาะไม่มีไม่เสียเวลานะถ้าเราติดกิจกรรมเราสามารถไปอ่านดูไปทบทวนดูได้ที่บ้านตัวเองนะมีความรู้ได้ตลอดเลยเขาเรียกว่าเรียนแบบทางออนไลน์ได้ แต่จะต้องมีหลักฐานมาส่งครูนะที่ครูส่งไปในนี้ ต้องส่งครูและครูจะให้ชื่อรายชื่อคนที่ได้คะแนนถ้าส่งก็ได้คะแนนสี่คะแนนนะ อืมเอาละครูจะได้ ส่งเข้าไปในกลุ่มแล้ว